ทุกคนสุ่มกี่รอบถึงจะได้กรรไกร
X X ไปครับผมรัวไปเลย ไปรีไปเรื่อยๆครับ ดูกัน โอ้กีตาร์โอ้ซอมบี้คาว ซอมบี้คาว คือกะให้เล่นอันนี้เหรอ เบสบอลรัวๆเบสบอลรัวๆ มาครับกีตาร์โอ้โห พี่จ๋า พี่จ๋าก็เกินไป โอ้โหดูกันนะผม โอ้โหดูโอหมดเลย ไม่มีอะไรเลยหมดแล้วครับเงี้ยหมดแล้วเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยออกเฉย เอา จบปิ๊ง